ตู้กาชา rate up จีนอสระดับ SSR ปรากฏตัวแบบนี้ สงสัยเดือนหน้าตัวนี้จะต้องมาเป็นระดับ UR แล้วแหละ แต่ข้อจริงก็คงเป็นไปได้ยากนะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวปู่บอมระดับ UR ตัวนี้นี่เขาจ่อรอลงอยู่แล้วนะจ๊ะ ไหนๆเขาก็มาเป็นตู้ rate up แบบนี้แล้ว มีของรางวัลการการันตีสุ่มอีกมากมาย จะให้ผมพลาดได้เยี่ยงไรล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปร่วมลุ้นการสุ่มเจ้าตัวจีนอสระดับ SSR ไปเป็น UR ของผมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop โนหนึ่งในเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ยิ่งเติมเยอะยิ่งได้ลดยิ่งเติมเยอะยิ่งได้ลุ้น ฉลองครบ 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Shop Coin ยิ่งเติมยิ่งลด Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรกรับของรางวัลใหญ่ iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Shop Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้ ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรับของรางวัลใหญ่บนทางเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อไปลุ้นรับของรางวัลกันเลย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับในวันนี้ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนของเขาได้ทำการเพิ่มอัตรา rate drop ตู้กาชาของเจ้าตัวจีนอสระดับ SSR ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวที่ใครๆหลายๆ คนชื่นชอบมากๆตอนที่มันมาแรกๆยิ่งถ้าเกิดเราเอาตัวละครของเขามาเล่นคู่กับ core ของเจ้าตัวเกโรเกโรตอนต้นๆเกมนะบอกเลยว่า damage ulti เผาไหม้อย่างแรง และก็เป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะครับผมเพราะว่าณตอนนี้ผมเองก็ยังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่ และตัวละครตัวนี้ที่เขากลับเข้ามาเนี่ยมันลงในตู้กาชาตั๋วแดงให้เราได้เปิดอีกด้วย เมื่อก่อนนี่ใช้ตั๋วดำหากันอุตลุดผุดไม่เติมกันไปเป็นพันนะครับผมกว่าจะได้ตัวละครตัวนั้นมา แต่ณตอนนี้ขอเพียงแค่คุณดองตั๋วแดงฟรีๆไว้ให้ครบ 180 ใบตัวละครตัวนี้ก็จะตกอยู่ใน ID ของพวกท่านทันที รวมไปถึงของรางวัลการการันตี ยังจะมีแจกอุปกรณ์เฉพาะด้วยนะครับผมสำหรับการ์ดอุปกรณ์เฉพาะตัวนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นของเจ้าตัว G-Not ระดับ SSR ร่างที่ 2 ตัวนี้นะ หรือไม่ก็อาจจะมีตัวอื่นมาแทรกด้วยนะครับสักประมาณ 1-2 ตัว พร้อมยังมีเศษนะครับผมในการเป็นตัวละครระดับ SSR บวกอีก 1 เศษนะสำหรับฮีโร่ส่วนการการันตีตัวละครของเขาในนี้ไม่มีนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นโปรไฟล์ 7 วัน แล้วก็ภายในตู้กาชา rate up ตัวนี้นะครับผมยังจะมีเจ้าตัวกาโร่กับคิงมาให้เราได้เปิดอีกด้วย rate drop 2.1% ตรงนี้ตั๋วแดงมีอยู่ 190 ใบแบบนี้ไม่พลาดอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะเปิดกระผมเองก็ขออนุญาตขายของกันหน่อยจ้า ตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ว วิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ 20 บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้ รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมาย เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆ แล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง Angel DeathGame ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับ หลังจากขายของไปเป็นที่เรียบร้อยก็จัดกันมาเลยครับผม 10 ใบแรกขอให้ออกเร็วๆนะเพราะว่าจะได้เก็บตั๋วไปเผื่อเดือนหน้าอีกนะครับเพราะว่าไอการ rate up ตรงนี้เนี่ยมันจะมีมาเรื่อยๆในทุกๆเดือนนะจ๊ะสำหรับพวกตัวละครที่เป็นตั๋วดำเก่าๆนะต่อมาเป็นรอบที่20ใบก็ยังไม่ได้ครับผมโอ้โหความเกินนี่มาเต็มจัดกันต่อ30ใบมีดาวน์โหลดเล็กน้อยสงสัย SSR น่าจะมาชัวร์ครับผม G Not รอบนี้40ใบยังไงดีครับผมตัวละครโอ้โห มาแบบเกลือจัดๆขนาดดองตั๋วแดงนะครับเนี่ยจัดกันไปต่อครับผมในรอบที่50ใบครับจังหวะนี้ยังไงดียังไม่โผล่อีกหรือนี่ SR โผล่น้อยเกินครับผมต่อไปจะเป็นรอบที่60คาดว่าน่าจะการันตีทอง1ชิ้นนะก็จัดกันมาครับผมรอบนี้ยังไงดีขึ้นหรือไม่สำหรับเจ้าตัว G Not SSR แล้วก็มาแล้วครับผมขอให้เป็น G Not หรือว่า J Not นะจ๊ะขึ้นข้อความว่า AI แบบนี้จัดกันมาเลยครับผมอ้าว G4 ซะงั้น <laughs> ปะโถ หา G Not หา J Not แต่ดันได้ G4 คู่กัดกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้กับเจ้าตัว J Not มันเคยสู้กันนั่นเองในอนิเมะ จัดกันมาต่อในรอบที่70ใบครับสำหรับรอบนี้ก็ยังคงเกลือเหมือนเดิมเปิดกันมาเรื่อยๆครับผมเป็น80ใบถ้าเกิดว่าเปิดครบ180ใบแล้วไม่ได้นี่ถือว่าหยาบมากๆนะเพราะว่าภารกิจการการันตีของเขาไม่มีแจกให้นั่นเองจัดกันมาต่อในรอบที่100ใบก็ยังคงเกลือเหมือนเดิมจัดกันมาแบบรวดเร็วครับจังหวะนี้มีค้างแล้วก็เรียบร้อยครับขึ้นตัวแรกแบบนี้ต้องเป็น J Not SSR อย่าเอาอะไรครับเนี่ยโอ้โห เจนอตผมหายไปไหนครับคุณผู้ชมสงสัยทองน่าจะออกสัก2ตัวนะแทงท็อปมาตั้งแต่ต้นหัวเลยนะครับผมแล้วต่อไปก็ต้องเป็นเจนอตแน่ๆครับ SSR ยังไงดีโอ้โห rate up อะไรครับเนี่ยถามจริงโอ้โห แล้วภารกิจการการันตีของมันไม่มีแจกด้วยนะเฮ้ยมันก็เกินไปคุณผู้ชมตั๋วดำมานี่ผมไม่กล้าเปิดแล้วนะเดือนหน้าเนี่ยจัดไป100ใบ SSR 2ตัวแต่ดันได้หลุด rate ตู้นะครับโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยขนมปิ้งปังทอดอะไรครับเนี่ยเหลือ50ตัวแดงเท่านั้นเปิดกันมาเรื่อยๆเลยครับจังหวะนี้อุตส่าห์ดองมาเป็นเดือนครับดองมาเป็นเดือนเพื่อจะเอาตัวละครตัวดำตัวเก่าๆแต่ดันได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะได้แต่ตัวเกลือๆเอารอบต่อไปครับผมรอบนี้ครับยังไงดีครับเหลือ20ใบเท่านั้นครับผมได้แค่2รอบจัดกันมาอีกรอบหนึ่งครับผมเหลืออีกแค่10ใบเหลืออีกแค่10ใบอย่าบอกว่าเกลือนะเฮ้ยอย่าบอกนะเจน้อผม SSR ยังไงดีเรียบร้อยครับโอ้โห เฮ้ยมันเกินไปเปล่าพี่นี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยเอ้าแล้วดันมีเจนอสการการันตีตรงนี้โอ้โหตกใจนึกว่าจะไม่มีแต่มันให้เลือกไงถ้าเกิดว่าเราเปิดกาชาได้เจนอสเราก็ได้อาวุธนะครับคุณผู้ชมแต่อันนี้คือเราก็ต้องมาเลือกตัวละครของเขาโอ้โหไม่เอาอะอยากได้อาวุธด้วยโอ้โหอะไรครับเนี่ยทำไมต้องให้ผมเลือกล่ะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับเกมทำร้ายจิตใจเกินไปนะเกินไปจริงๆระยะเวลาตู้นี้ยังเหลืออีก6วันโอเคไม่เป็นไรเก็บตั๋วแดงก่อนนะเพราะตั๋วแดงมันหาได้ง่ายมากๆนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์จีนแป๊บๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วประมาณ10ใบไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยนะครับว่าจะมาเปิดตู้กาชาตั๋วแดงแล้วได้เกลือขนาดนี้นะสงสัยเดือนหน้า UR ต้องมาแล้วแหละสำหรับเจ้าตัว เจนอส SSR ไปเป็น UR ถ้าเกิดมานี่โอ้โหแจ่มวาวเลยนะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมดวงผมดีไหมฮะเปิด190ใบได้แค่รูปโปรไฟล์ตัวละครของเขามาวิ่งภายในเมืองแค่7วัน อย่างเกลือและสิ่งที่น่าปวดใจก็คือมันให้เราเลือกนะโอ้โห ผมนี่ละปวดหัวจริงๆเก็บตั๋วแดงมาประมาณเกือบ3เดือน4เดือนได้อะไรก็ไม่รู้ถ้าออก Tank Top Master SSR แล้วมันได้ลูกแก้วของเขามาเป็น SSR บวกเลยเนี่ยจะดีมากๆเอาเป็นว่าเดือนหน้าเดี๋ยวเจ้าตัว G4UR จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยใครที่อยากจะเปิดตัวละครตัวนี้ฝาก ID ให้ผมเปิดได้นะเพราะผมเนี่ยดวงดีสุดสุดสุดท้ายนี้ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน